ไหนกินน้ำยังไง กินน้ำโชว์หน่อย กินน้ำยังไง กินยังไง น้ำ ดูครับ ดูครับ กินก็ไม่เหมือนใคร <laughs> ดูท่ากินน้ำ ดูท่ากินน้ำ
จากคำถามก่อนหน้านี้นะครับ ผมถามว่าปกติน้องช้างกินน้ำยังไงนะครับผม ก็ถ้าโดยทั่วไปนะครับ เท่าที่เห็นมานะครับ ผมก็จะใช้งวงนะครับ ตักแล้วเอาเข้าปากแบบนี้นะครับ ผม อันนี้เราใช้คุณยายช้างของเรานะครับ สาธิตให้ดูนะครับ ผมการกินน้ำนะครับ แบบโดยทั่วไปนะครับ ช้างหลาย ๆ เชือกก็จะทำแบบนี้นะครับ ผม แต่ก็ยังมีการกินอีกหนึ่งแบบนะครับ ผมก็คือกินกับสายยางนะครับ แต่กินกับสายยางนี่ไม่ใช่ว่าจะกินได้ทุกตัวนะครับ ผมก็คือถ้าไม่เคยฝึกมาก็จะกินกับสายยางไม่เป็นนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับตัวอย่างนะครับ ผมแต่คุณยายของเราเนี่ยก็คือทานได้นะครับ ผมก็เขาเคยฝึกมานะครับ ส่วนช้างที่กินกับสายยางไม่เป็นนะครับ เราก็จะหยอดนะครับ ผมหยอดใส่งวงเนาะนะครับผมเอาสายยางหยอดใส่งวง แล้วก็ให้เขาดูดเข้าปากเองนะครับ ผมกรณีนี้ก็คือสำหรับเราไม่มีครุหรือว่าถังนะครับ ใส่น้ำให้เขากินนะครับ ผมแต่ถ้าพูดก็คงจะไม่เห็นภาพนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ชมกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นช้างที่ทานกับสายยางไม่เป็นนะครับ ผมเขาก็จะเอาน้ำหยดเข้าไปในงวงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ <laughs> เอาออกแค่ยังอิ่มแล้ววะ
บ่ มันดมเบิ่งคือกันนะ ครับ
ก็คือเขากินแบบเอาสายยางเข้าปากไม่ได้นะครับ ก็คือกินไม่เป็นนะครับ ผมเราก็จะหยอดใส่แบบนี้นะครับ ผมใส่งวงแบบนี้ ให้เขาทานนะครับ
มันดมเบิ่งยาน้ำน้ำที่มีสกปรกขึ้นไป
ฉลาด เข้าปากไปแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
มา